ในมหากาพย์สงครามยิ่งใหญ่ระหว่างธรรมะกับอธรรมเนี่ยนะครับ มันมักจะมีเรื่องราวโศกนาฏกรรมซ่อนอยู่เสมอ และนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องราวเหล่านั้นครับ เป็นเรื่องของอสูรตนหนึ่งที่รักความยุติธรรมมาก แต่กลับถูกสถานการณ์บีบคั้น ให้ต้องเลือกระหว่างมโนธรรมของตัวเอง กับหน้าที่ที่ปฏิเสธไม่ได้ ต่อพี่ชายผู้บ้าคลั่ง ซึ่งการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่จะเปลี่ยนทิศทางของสงครามไปเลยนะ แต่มันจะกำหนดชะตากรรมของตัวเขาไปตลอดกาลนี่แหละครับ คือเรื่องราวของกุมภกัน เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าชีวิตของนักรบที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเนี่ยดันขึ้นอยู่กับว่าพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่คำถามเล่นๆนะ แต่มันคือเงื่อนไขของคำสาปจากอาวุธเทวะชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่าหอกโมกขศักดิ์ อาวุธที่จะพาเราไปเห็นภารกิจที่ต้องแข่งกับเวลา และมีชีวิตเป็นเดิมพัน เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่กรุงลงกาเลย ในตอนที่ทศกัณฐ์กำลังเดือดดาลสุดขีด คือแค้นมากที่ต้องเสียญาติพี่น้องไปในสงคราม พอจนตรอกเข้าจริง ๆ เนี่ยเขาก็เลยหันไปหาไพ่ใบสุดท้าย ซึ่งก็คือกุมภกันน้องชายแท้ๆผู้รักสงบของเขา และบังคับให้น้องชายทำในสิ่งที่ขัดกับหัวใจตัวเองที่สุด นั่นก็คือการจับอาวุธแล้วนำทัพออกไปรบ แต่ก็นั่นแหละครับ พี่น้องคู่นี้เนี่ยต่างกันสุดขั้วเลย ในขณะที่ทศกัณฐ์มืดบอดด้วยความโกรธ แล้วก็ดึงดันจะทำสงครามที่ไม่เป็นธรรมต่อไป กุมภกันกลับเป็นยักษ์ที่ยึดมั่นในคุณธรรมมากๆ เขาไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะสู้นะครับ แต่ยังกล้าทัดทานพี่ชายให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วยการพูดว่า ส่งนางสีดาคืนให้พระรามเถอะ เพื่อที่จะได้ยุติการนองเลือดนี้ แต่คำแนะนำที่ตรงไปตรงมาแบบนี้เนี่ย มันกลับกลายเป็นเหมือนน้ำมันที่ราดลงไปบนกองไฟเลยครับ ทศกัณฐ์โกรธจัด แล้วก็สบประมาทน้องชายอย่างรุนแรงมาก ด้วยหัวใจที่มันแหลกสลาย กุมภกันก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว นอกจากจะต้องจำใจยอมรับหน้าที่ที่มันขัดกับจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วก็นำทัพออกไปรบ ในสงครามที่เขาไม่เคยเชื่อมั่นเลยสัก พอออกไปในสนามรบกุมภกันก็ได้เผชิญหน้ากับสุครีพเลยครับ แม่ทัพลิงที่มีพละกำลังมหาศาล แต่แทนที่จะเข้าไปสู้ด้วยกำลังแบบซึ่งซึ่งหน้า กุมภกันกลับเลือกใช้อาวุธที่อันตรายกว่านั้นเยอะ นั่นก็คือสติปัญญาและกลอุบายของเขาเอง แผนของกุมภกันเริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ ด้วยคำพูดดูแคลน เขายั่วยุสุครีพไปตรงๆเลยว่าทำไมพระรามถึงส่งนักรบที่อ่อนแอขนาดนี้มาสู้กับข้า โอ้โห มันคือเหยื่อล่อชั้นดีเลย ที่สุครีพซึ่งยิงในพละกำลังของตัวเองมากๆเนี่ย ยังไงก็ต้องติดกับอย่างแน่นอน และมันก็ได้ผลจริง ๆ ครับ สุครีพโกรธจนขาดสติไปเลย กุมภกันเห็นแบบนั้นก็เลยท้าต่อให้ไปถอนต้นรังใหญ่ เพื่อพิสูจน์พละกำลัง สุครีพที่หลงกลก็เลยทุ่มแรงทั้งหมดที่มีเพื่อถอนต้นไม้ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังของตัวเองกำลังจะหมดสิ้น พอถอนเสร็จแล้วกลับมาถึงสนามรบเนี่ยเขาก็อยู่ในสภาพที่อ่อนแรงสุดๆ พร้อมที่จะโดนจับแล้ว สุครีพที่หมดแรงก็เลยถูกกุมภกรรณจับตัวไปอย่างง่ายดาย แต่ชัยชนะครั้งนี้มันอยู่ได้ไม่นานครับ จู่ๆหนุมานก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วเข้าจู่โจมจากด้านหลัง ช่วยให้สุครีเป็นอิสระได้สำเร็จ จากนั้นสองน้าหลานก็เลยช่วยกันรุมเลยครับ กัดทั้งหูทั้งจมูกของกุมภกรรณจนเลือดอาบ บีบให้ยักษ์ใหญ่ต้องหนีกลับกรุงลงกาไปพร้อมกับความอัปยศอัดสู ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แหละครับที่ทำให้กุมภกันต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำมาตลอด เขาตัดสินใจที่จะไปเอาอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของตัวเองมาใช้ นั่นก็คือ หอกโมกขศักดิ์เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับพรโดยตรงจากพระพรหมเลยนะ ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้บนพรหมโลก เพื่อรอวันที่จะถูกนำมาใช้ในยามที่มันคับขันที่สุดจริง ๆ แต่พอได้รับหอกกลับมาเนี่ย เขากลับเจอลางร้ายเข้าเต็มๆ หอกมันขึ้นสนิมครับ พระพรหมก็เลยมอบคำเตือนสุดท้ายที่สะท้อนถึงจิตใจของกุมภกันเองว่า จงอย่าละทิ้งความยุติธรรมที่เจ้าอุตสาห์สั่งสมมา มันเหมือนเป็นคำเตือนถึงโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเขายังดึงดันเดินบนเส้นทางนี้ต่อไป ก่อนจะใช้หอกได้เนี่ย กุมภากนะต้องทำพิธีลับคม เพื่อเสริมพลังของมันก่อน แต่ฝ่ายพระรามก็รู้ทันนะครับหนุมานกับองคตก็เลยวางแผนก่อกวนที่แบบฉลาดแกมโกงสุดๆ คือพวกเขารู้ว่ากุมภากนะเนี่ยรักความสะอาดเป็นที่สุด ก็เลยแปลงกายเป็นอีกา ช่วยกันจิกซากหมาเน่าให้ลอยน้ำผ่านหน้าพิธีไปเลย กลิ่นนี้ต้องพูดถึงครับเหม็นรุนแรงจนกุมภาคณะทนไม่ไหว ต้องล้มเลิกพิธีกลาง ถึงแม้พิธีจะล้มเหลวไปนะ แต่หอกโมงคศักดิ์ก็ยังทรงอานุภาพอยู่ดี ในการรบครั้งต่อมา กุมภกันถูกพระลักษมุมต้อนจนมุม และด้วยความสิ้นหวัง เขาก็เลยตัดสินใจขว้างหอกนั้นออกไป หอกศักดิ์สิทธิ์พุ่งเป็นลำแสง ปักเข้ากลางอกของพระลักษมุมเต็มๆ จนล้มลงสิ้นสติไปเลยครับ แต่หอกนี้มันมีคำสาปติดมาด้วยครับ คือถ้าโดนแสงอาทิตย์ในตอนเช้าเมื่อไหร่ พระลักษมุนจะสิ้นใจทันที หนุมานก็เลยต้องทำภารกิจที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ให้สำเร็จภายในคืนเดียว เขาต้องไปหยุดราชรถของพระอาทิตย์เพื่อซื้อเวลา ต้องไปตามหาสมุนไพรพิเศษที่มันซ่อนตัวเองได้ แล้วก็ต้องไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับมาปรุงยาถอนพิษ ทั้งหมดนี้ต้องเสร็จก่อนฟ้าสาง และด้วยความสามารถของหนุมาน พระลักษมะก็รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์จริง ๆ ครับ ข่าวนี้ทำให้กุมภกันโกรธแค้นและสิ้นหวังแบบสุดๆ เขาเลยคิดแผนการใหม่ที่มันร้ายกาจกว่าเดิมขึ้นมาอีก เป็นแผนที่จะทำลายกองทัพของพระราม โดยที่ไม่ต้องยกดาบขึ้นสู้แม้แต่ครั้งเดียว แผนของเขาก็คือพิธีทดน้ำครับ เขาจะเนรมิตกายให้ใหญ่โตมหึมา แล้วก็นอนขวางแม่น้ำซะเลย เพื่อเปลี่ยนเส้นทางน้ำทำให้กองทัพของพระรามขาดน้ำจนต้องยอมแพ้ไปเองในที่สุด เป็นแผนลับสุดยอดเลยนะ ที่มีแค่ตัวเขากับนางกำนัลคนสนิทไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แต่ความลับมันไม่มีในโลกครับ หนุมานได้รับคำสั่งให้ไปสืบหาความจริง เขาก็เลยเริ่มภารกิจจารกรรมที่ซับซ้อนมาก คือปลอมตัวแทรกซึมเข้าไปในเมืองเพื่อหาข่าว ก่อนจะไปดักสังหาร แล้วก็สวมรอยเป็นนางกำนัลคนหนึ่ง เพื่อแฝงตัวเข้าไปในขบวนที่กำลังจะเอาดอกไม้ไปให้กุมภกัน และตามหาให้ได้ว่าพิธีลับนี้จัดขึ้นที่ไหน ในที่สุดหนุมานก็ไปเจอครับ ร่างมหึมาของกุมภกันนอนขวางลำน้ำอยู่จริง ๆ เขาไม่รอช้าเลย พุ่งเข้าไปโจมตีทันที จนสมาธิของกุมภกันแตกซ่าน แล้วพิธีก็ต้องพังทลายลง การต่อสู้ใต้น้ำเป็นไปอย่างดูเดือดมาก แต่สุดท้ายกุมภกันก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกครั้ง แล้วก็ต้องหนีกลับกรุงลงกาไปพร้อมกับความล้มเหลวอีกรอบ เมื่อทุกแผนการที่วางไว้มันล้มเหลวหมด กุมภกันก็รู้ดีแล้วครับว่าหนทางของเขาได้จบลงแล้ว เขาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ และเตรียมนำทัพออกรบเป็นครั้งสุดท้าย ถึงแม้จะรู้ดีอยู่แก่ใจว่านี่คือการเดินทางเที่ยวเดียวที่ไม่มีวันได้กลับมาอีก แล้วขณะที่กองทัพกำลังเคลื่อนพลนะครับ เหมือนฟ้าดินก็ส่งสัญญาณเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ลางร้ายสารพัดอย่างปรากฏขึ้นมา ราวกับจะยืนยันถึงโชคชะตาอันมืดมนที่รออยู่ข้างหน้า คือทุกสิ่งทุกอย่างเลย ตั้งแต่สัตว์พาหนะ ไปจนถึงเสียงโห่ร้องของพหาร ล้วนเป็นสัญญาณของความพินาศที่กำลังจะมาถึง การรบในครั้งนี้พระรามลงสนามรบด้วยพระองค์เองเลยครับ และด้วยความโกรธแค้นที่น้องชายถูกทำร้าย พระองค์ก็ได้สำแดงอานุภาพของศรศักดิ์สิทธิ์ทำลายทั้งราชรถ อาวุธ และกองทัพทั้งหมดของกุมภกรรณจนสิ้นซากในพริบตา เหลือเพียงแค่เขายืนอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางสมรภูมิแห่งความตาย และในวินาทีที่ศรพรมหาศาลของพระรามพุ่งเข้าปักกลางอก ในลมหายใจเฮือกสุดท้ายนั่นเองครับ กุมภากรก็ได้เห็นภาพของพระนารายณ์อวตารซ้อนทับอยู่บนร่างของพระราม ในที่สุดเขาก็เข้าใจทุกอย่าง ทั้งความผิดพลาด ทั้งคำเตือนและโศกนาฏกรรมที่เขามีส่วนสร้างมันขึ้นมา ความรู้สึกเสียใจมันท่วมท้นจิตวิญญาณของเขาไปหมด ก่อนจะสิ้นใจกุมภากรันได้พนมมือขอขมาต่อพระรามครับ และขอให้ดวงวิญญาณของเขาได้ไปสู่สุคติ ซึ่งพระรามผู้เปี่ยมด้วยเมตตาก็ได้รับคำขอและอวยพรให้เขาหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ในที่สุดกุมภากันก็สิ้นใจลงอย่างสงบ พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ ที่เปื้อนคราบน้ำตา เรื่องราวของกุมภกันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า เขาเป็นยักษ์ที่ยึดมั่นในคุณธรรมมาทั้งชีวิต แต่กลับต้องมาจบชีวิตลงเพราะหน้าที่ที่มีต่อพี่ชายที่หลงผิด ตกลงแล้วเขาคือใครกันแน่ เป็นผู้ร้ายที่ถูกสถานการณ์บีบบังคับ หรือเป็นวีรบุรุษโศกนาฏกรรมที่แค่เกิดผิดที่ผิดเวลา